สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูสวนของเรานะคะ มีสวนดอกไม้ มีผัก มีต้นมะม่วง นี่คือต้นมะม่วงนะคะ มีคลองน้ำ สวนริบบิ้นชาลีของเราค่ะ นี่คือสวนของริบบิ้นชาลีนะคะ ก็จะมีผักชีด้วยกำลังเพาะ กำลังเพาะอยู่ในกระถางนะคะ สวนริบบิ้นชาลีสีชมพู มีสีทอง มีสีทอง เนี่ยเป็นไม้ที่ชอบแดดมากๆเลยนะคะ เขาชอบแดดมากเลย ริบบิ้นชาลีของเรากำลังสวยเลยค่ะ ชอบแดด ชอบอากาศโล่งๆโปร่งๆนะคะ สวยมากมาย สวนริบบิ้นชาลีของเรา มีริบบิ้นชาลี มีผักสวนครัวด้วยนะ นี่คือโหระพาค่ะ เรากำลังเพาะโหระพาเอาไว้ ต้นเล็กๆ เดี๋ยวต้องไปขยายออกก่อนเพราะว่าเยอะเกินไป มีสวนริบบิ้นชาลีค่ะ แล้วก็มีพริกนะคะ มีต้นพริกค่ะ ต้นกุหลาบ มีต้นกุหลาบด้วย นี่ไฮไลท์ของเราคือผักเคลนะคะ เคล เคลใบหยิก superfood ของเราดีๆนี่เอง ปลูกง่ายนะ ปลูกง่ายมากๆเลย ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ โตเร็วด้วย เคลใบหยิก มีเคลใบหยิก มีเคลไดโน แล้วก็มีเคลสีม่วงนะคะ scarlet kale ม่วง scarlet มีไม้ดอกไม้ประดับของเราเยอะแยะเลย แต่ส่วนตัวแล้วคือชอบผักมากค่ะ ผักปลูกง่าย แต่สิ่งที่ต้องระวังมากๆก็คือหนอนค่ะ คนปลูกกลัวหนอนนะคะ กลัวหนอนมาก เคลแล้วพื้นที่พื้นพื้นที่เราน้อยนะคะ เราต้องมาปลูกใส่กระถางเอาไว้ค่ะ เราปลูกใส่กระถางเอาไว้ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ เราก็จำเป็นต้องปลูกใส่กระถางเอาไว้ มีพริก พริกขี้หนูสวน